การต้องรำลา
ออกอาการจากอ้อนลัคนานะครับคุณกำลังฟังรายการไปไหนดี แปดสิบเจ็ดจุดห้า Nova เอฟ เอ็ม นะครับผมดีเจต้นก็ยังอยู่กับคุณตรงนี้นะครับไม่ได้หายไปไหน <laughs> สำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ชื่นชอบรสชาติแล้วก็ความเหนียวนุ่มเคี้ยวสนุกนะครับของไก่หุบบอนนะครับวันนี้ก็ มีมาอีกเจ้าหนึ่งนะครับรายการไปไหนดีก็ขอชวนคุณผู้ฟังไปทานไก่หุบบอนที่ร้านราชาไก่หุบบอนนะครับร้านนี้อยู่ริมถนนพัทยาสายสามนะครับถ้าคุณผู้ฟังมาจากทางด้านพัทยากลางจะขึ้นไปทางพัทยาเหนือนะครับ ร้านนี้ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือใกล้กับร้านข้าวต้มปัญญาชนนะครับหรือว่าตรงข้ามกับอัมพรซีฟู้ดนั่นเองนะครับร้านราชาไก่หุบบอนนะครับก็มีเมนูไก่ที่ทำจากไก่หุบบอนรสเลิศนะครับให้คุณได้เลือกลิ้มลองกันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้มแซ่บไก่พร้อมเครื่องในไข่อ่อนนะครับแล้วก็ต้มยำเครื่องในไข่อ่อนอื้อหือเจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าสั่งกันมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับสองเมนูนี้แล้วก็ยังมีไก่หุบบอนนึ่งสับนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับของที่นี่เลยทีเดียวนะครับรวมทั้งเครื่องในไข่อ่อนทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็ยังมีไข่เจียวห่อไก่หุบบอนปรุงรสด้วยนะครับเป็นยังไงต้องลองสั่งกันดูนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมี อาหารจานเดียวนะครับที่เป็นเซตพิเศษอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่หุบบอนนะครับบวกโค้กหนึ่งแก้วนะครับในราคาพิเศษเพียงสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นอื้อหือเรียกว่าเป็นชุดที่ยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้เพราะว่าไก่หุบบอนเนี่ยลำพังก็เป็นไก่ที่อร่อยอยู่แล้วนะครับนำมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำและยังมีโค้กอีกแก้วหนึ่งสี่สิบเก้าบาทอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมี combo set นะครับเป็นอาหารจานเดียวอีกด้วย ส่วนจะเป็นอะไรนั้นนะครับอีกสักครู่หนึ่งติดตามฟังรายละเอียดกันได้นะครับแจ๋วจริงๆเลยนะครับสำหรับ combo set แบบนี้ลองติดตามฟังกันสักครู่เดียวนะครับ